แล้ววันนี้ค่ะเราก็มีเมนูเครื่องดื่ม Happy Drink
กินแล้วแบบ happy เลย
กินแล้ว happy happy คือเรียกได้ว่าตอนทำก็ happy ตอนดื่มก็
ค่ะ
happy เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเรามีนี่เลยค่ะ
ค่ะ
เครื่องสกัดน้ำผักผลไม้สีอมิทิฟมันทำให้ทุกอย่างดูง่ายขึ้นเลยค่ะ
ใช่ มันง่ายจริงๆ แล้วมันใส่ได้เยอะด้วย
ใช่ ส่วนผสมนี่นะคะก็จะมีโซลารี่
ค่ะ ค่ะ
ผักชีฝรั่ง
ค่ะ
สับปะรดค่ะ
แค่นี้เลยใช่ไหมคะ
แค่นี้เองค่ะ
คือสกัดรวมเลย
สกัดรวมรับรองค่ะว่าดื่มแล้วผิวจะสวยหุ่นจะดีแน่นอน
เออเออเลิศดีงามมากค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไรคะแกน
อันนี้นะคะ อันนี้ไหนๆเราก็ทำน้ำผักผลไม้แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
คราวนี้ก็เลยอยากจะทำเป็นอาหารเช้าแบบง่ายๆและสุขภาพดีด้วย
เอ อดี
ก็เลยเตรียมนี่ค่ะ
ค่ะ
ขนมปังโฮลวีต
ค่ะ
น้ำผึ้งนะคะ แล้วนี่เลยค่ะ เมล็ดเชีย
เชียซีดนะคะอุ๊ย
ทุกอย่างเนี่ยสุขภาพดีค่ะ ไม่อ้วนด้วย
ใช่ อย่างนี้ก็คือว่าเราก็ได้พลังงานเหมาะสำหรับอาหารเช้า แล้วก็ได้วิตามิน
ใช่ค่ะ
แล้วก็กากใยอาหารอีกต่างหาก ย้อนไปตรงนี้นิดนึงนะคะ จริงๆแล้วเดี๋ยวว่าเราควรจะกินอาหารก่อน แล้วก็ดื่มน้ำผลไม้ ผักผลไม้ตาม
ตาม
เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าผักชีฝรั่งเนี่ยมีคุณสมบัติในการดับกลิ่นปากด้วย
ค่ะ อ
อื
ื
มจะดับได้ยังไงเนี่ยเราลองไปชมกันค่ะ
ม
วิธีจัดการกับกลิ่นปากที่เกิดจากอาหารที่มีกลิ่นรุนแรง ก็คือใช้อาหารมาช่วยนั่นเอง หนึ่งในนั้นก็คือ ผักชีฝรั่งเนี่ยแหละค่ะ เพราะผักชีฝรั่งมีน้ำมันหอมระเหยที่สามารถช่วยดับกลิ่นปากได้ เพียงแค่เคี้ยวผักชีฝรั่งสัก หนึ่งถึงสอง ใบหลังรับประทานอาหาร เพียงเท่านี้กลิ่นปากเราก็จะหายไปค่ะ
เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยดีกว่านะอืม
อยากกินจะแย่แล้วค่ะ
ค่ะ แล้วที่แกเลือกเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้สีอเมทิสนี่นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันมีโถบรรจุนี้ขนาดใหญ่
อืม เออจริง
เราสามารถที่จะทำครั้งหนึ่งเนี้ยได้ปริมาณมากๆ ดื่มได้หลายคนไม่ต้องมาเสียเวลา
ค่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวชอบตรงนี้แหละแกนช่องใส่ผักผลไม้ใหญ่มาก
อ่า ถูกต้อง
ไม่ต้องมาแบบ
เราใส่เข้าไปได้เลยไม่ต้องมาหั่นชิ้นเล็กๆเสียเวลา
ไม่ต้องมาซอยยิบอะไรแบบเนี้ย
เบื่อมากนะ บางทีเราแบบว่าต้องมาหั่นหั่นเสียเวลามาก
เสียเวลาคือทุกอย่างยากหมด เราต้องการอะไรที่ง่าย
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวมีเคล็ดลับอีกอันนะคะ
อ่ะ
ก็คือว่าก่อนจะสกัดน้ำผักผลไม้เนี่ย
อืม
ให้เอาผักผลไม้เนี่ยไปแช่ แช่ฟรีซแช่ตู้เย็นเลย
อ๋อ
เสร็จแล้วเนี่ยพอออกมามันจะเย็นเนี่ยค่ะพอเย็นปุ๊บเนี่ยเรามาทำปุ๊บเราได้น้ำมาเราก็รีบดื่มเลย
ค่ะ
ก็จะได้น้ำที่เย็นชื่นใจ
ได้วิตามินได้วิตามินเต็มๆเลยเนาะ
เพราะว่าน้ำผักผลไม้เนี่ยไม่ควรทิ้งไว้นานเกิน
ค่ะ
เอาจริงๆห้านาทีก็ไม่ควรแล้วอะค่ะ
ใช่เพราะไม่งั้นมันจะสูญเสียวิตามินไปเยอะเนาะ
ใช่ยิ่งนานมันก็ยิ่งสูญเสียไปเรื่อยๆ เหลือแต่น้ำตาล
นี่แล้วรู้ไหมว่าที่กันชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะของเครื่องเนี้ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันทำความสะอาดง่าย
ค่ะ เออ ใช่
ง่ายมากเลยนะ เพราะว่ามันมีแผ่นสแตนเลสที่ถอดง่ายและไม่เป็นสนิม
ค่ะ เอาไปล้างได้ไม่เป็นสนิม
ใช่ และอีกอย่างนี้นะคือว่ามันมีระบบ safety ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราประกอบเครื่องไม่สมบูรณ์เนี่ยเครื่องมันก็จะไม่ทำงาน
อืม ดีตรงนี้
ปลอดภัยกับผู้ใช้นะคะ
เดี๋ยวนี้นะ เรื่องความปลอดภัยนี่สำคัญมาก
อ่า ถูกต้อง เดี๋ยวเรามานี่เราก็มีเครื่องปิ้งขนมปังสีอเมทิสเหมือนกันเลยนะคะ
ค่ะ นี่นะคะ
อืม